นันทิเกิดเมื่อใด ก็มีปฏิจจสมุปบาทเมื่อนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริง ก็ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งอะไรเล่า ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริง ซึ่งความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย และแห่งวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็การเกิดขึ้นแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขารทั้งหลาย และแห่งวิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งอะไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูป เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งรูป นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในรูป ความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งเวทนา นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนา ความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสัญญานันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสังขารทั้งหลาย นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในสังขารทั้งหลายความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งวิญญาณนันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นคืออุปาทาน เพราะอุปาทานของภิกขุนั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูปแห่งเวทนาแห่งสัญญาแห่งสังขารทั้งหลายและแห่งวิญญาณ